สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ ห้า ตุลาคม ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา รีบาวด์ขึ้นเป็นวันที่สองติดต่อกัน ถือเป็นสองวันที่ปรับตัวขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ หลังจากตลาดปรับตัวร่วงลงหนักสู่ระดับ Oversold ในช่วงก่อนหน้านี้ เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด หลังจากสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ นอกจากนี้ การที่ธนาคารกลางออสเตรเลียปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ยังทำให้นักลงทุนคาดหวังว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมช่วงไตรมาสสี่ปีนี้เช่นกันค่ะ ทั้งนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐได้มีการเปิดเผยผลสำรวจการเปิดรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนของแรงงาน ซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสนใจเนื่องจากเป็นมาตรวัดภาวะตึงตัวในตลาดแรงงาน และเป็นปัจจัยในการพิจารณานโยบายการเงินและอัตราดอกเบี้ยของเฟด พบว่าตัวเลขการเปิดรับสมัครงาน ซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์ในตลาดแรงงาน ลดลง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่ง สู่ระดับ สิบจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งในเดือนสิงหาคม ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด และต่ำกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ สิบเอ็ดจุดสอง ล้านตำแหน่งค่ะซึ่งการปรับตัวลดลงอย่างมากเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าการที่เฟดเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาสามารถชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจและอาจจะทำให้เฟดลดความร้อนแรงในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าค่ะโดยข้อมูลจาก Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก ห้าสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ซึ่งลดลงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ให้น้ำหนักสูงถึง หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยในคืนที่ผ่านมา ดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สามหมื่นสามร้อยสิบหกจุดสามสอง จุด ขณะที่ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวขึ้น สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้น สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวขึ้น สามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ สี่ร้อยสามจุดศูนย์สาม จุด ตามทิศทางตลาดหุ้นทั่วโลก โดยได้แรงหนุนจากความคาดหวังที่ว่า ธนาคารกลางต่างๆ อาจชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะต่อจากนี้ หลังจากข้อมูลภาคการผลิต และตัวเลขเปิดรับสมัครงานของสหรัฐ ชะลอตัวลง บ่งบอกถึงภาวะถดถอยค่ะ สำหรับตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่ตลาดหุ้นจีนและตลาดหุ้นฮ่องกงปิดทำการในวันอังคารที่ผ่านมา โดยตลาดหุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิกเกอิ สองสองห้า ปรับตัวขึ้น สองจุ จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ได้ปัจจัยหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลง หลังข้อมูลภาคการผลิตของสหรัฐในเดือนกันยายน ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ ซึ่งทำให้นักลงทุนคาดหวังว่าเฟดจะลดโทนการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระยะข้างหน้าค่ะ ด้านตลาดหุ้นไทย เซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ห้า จุด รีบาวด์ตามทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาค เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐปรับตัวลดลง ส่งผลให้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่า และทำให้มีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดหุ้นค่ะ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบจุดห้า ดอลลาร์ต่อออนซ์ ปรับตัวขึ้นเป็นวันที่สามติดต่อกัน เนื่องจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐ และการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ แปดสิบหกจุดห้าสอง ดอลลาร์ต่อบาร์เรล โดยได้แรงหนุนจากคาดการณ์ที่ว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และ โอเปก พลัส จะปรับลดกำลังการผลิตมากกว่า หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวัน สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะเป็นการปรับลดกำลังการผลิตครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หรือนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อ เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาในกองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว สอง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สาม กองทุนเปิด Principal G Clean และ สี่ กองทุนเปิด เค เอฟ ซี Mega A และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ